ยิ้มเลย
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เขินเนี่ยเพื่อนนั่นเขินเขินไหม เฮ็ดจังไดก็เขิน
ตาถ่ายรูปให้ที่
<laughs> เอานี่ละเอาความน่ารักของสาวๆ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราทีมงานบ้านนาจ้าหมอลำดังจ้า
มื้อนี้ก็พบกับน้องป๊อปปี้
น้องหนุ่งหนิง
น้องใจจ๋าจ้า
ใจใจจ้า
น้องนุ่นจ้า มื้อนี้เฮาก็อยู่แก่งเลิงจานจังหวัดมหาสารคามนะจ้า มื้อนี้เฮาก็มาถ่ายงานโปรโมทร้าน Mountain Beach ของพวกเฮา เป็นยังไงถามความรู้สึกของแต่ละคนเบิ่งจ้า
ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะบรรยากาศอยู่นี่ก็ดีดีจ้าลมเย็นดีตอนนี้แสงพระอาทิตย์ก็กำลังงามอยู่เดี๋ยวนี้แล้วก็ผู้สาวก็งามคนก็เที่ยวกันหลาย
ตื่นเต้น
โดยเฉพาะพิธีกรจ้า
นะครับน้องใจ
พี่น้องเขามาเบิ่งบรรยากาศกันยาวๆกันเลยครับ
action มา 4 วิครับ ค้างไว้ปุ๊บ เปลี่ยนครับคนฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง หมายถึงว่าเปลี่ยนตัว
ที่ไหนไม่ให้
เปิด
PR
โอ้ยอย่ามาเถอะ
นี่แหละ นะ
พี่อา
ประมาณนี้แหละเขา
สู
อย่าหันเลยอย่าหัน
้สาวเสิร์ฟบ่ได้จะคนไป สาวเสิร์ฟมิตรภูมิงาม
นะ เข้าใจอยู่คนไม่เคยโพสเนาะ บ๊อบบี้นะ
ไป
เพื่ออะไร
ซ้อม
นะ ซ้อมอีกรอบหนึ่งครับมา3 2 1 action นะครับ
อุดรธานี
เปลี่ยน เปลี่ยน ค้างไว้ปุ๊บมาเปลี่ยนท่า เปลี่ยน เปลี่ยนอีกท่าหนึ่งขออีกท่าหนึ่ง
สุดยอด
โอเคประมาณนี้
เนี่ย ได้การเลย
ให้หนูไปแหละ
อยากนุ่งสินป่ะอยากนุ่งสินไปลงทงเนาะ
ให้เฮ็ดกันงาม
หออยู่ไกลป่ะหอ
หมออยู่ในมอ
โอ้ไกลตัวเนี่ย บ้านเขามันตัวเนี่ย
ได้เสียงมุ้งอะไร ยืมเสือกันสลับ
แสดงว่าเราเหลือคนหนึ่งที่จะเป็นกับเราใช่ไหม
จอยค่ะ
มา
หาไปก่อนเติมไป4 วิ เปลี่ยน เปลี่ยน4 วิ เปลี่ยน เปลี่ยน โอเคประมาณนี้นะโอเคนะครับมาอะไรต่างๆมันเยอะไงเพราะว่าถ้าถ่ายขึ้นมาปุ๊บจะเป็นแบบบรรยากาศ
สีเขียวนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนี่มันสีงามมากเลย
ที่ให้เราซ้อมไว้ให้เรารู้สึกคุ้นเคยกับ กล้องเลยเนาะ
ครับ มิติใหม่แห่งเมาเทนบิด งามบ่เพิ่งเจ้าของเรางามบ่
ต้องใส่ดนตรีเข้าไปเนาะ
แม่นครับเต้นพร้อมบ่ล่ะ
ดนตรี ใส่ความเลย
เอาสิ
นุ่งนิ่งบอกว่าถ้าเต้นนุ่งนิ่งสู้ตาย
เว้ย
เมื่อคืนว่าไปเต้นอาหารเว้ย เต้นเดียวผู้เดียวเนาะ กับเบลล่าเอาไปนะ
แล้วเราก็จะถ่ายภาพนิ่งด้วย แล้วก็ทำคลิปบอร์ดตรงนี้ครับ
เคยบ่เคยเขากล้องไงแถววะ มีแต่ใส่โทรศัพท์แยงถ่ายโพด
แง้งนะคะกับที่จะของจอย
บัดนี้เก็บอ้วนบ่ บ่อ้วนดอกหาเหลี่ยมให้อยู่เห็นว่าอะไร คงงามอยู่
ไม่อ้วนนะหนู เออไม่อ้วนเลย
โอ้พี่เนตสุดยอดเลยครับซีกับจับทั้งซีเลยครับ จับหน้าไหมครับลองเลยครับพวกเรา แน่นอนครับ
สุดยอดเลย
ลงรักมัน
กบกบดู
เดี๋ยวสิพาไปถ่ายที่ตรงนาอยู่อันนี้เก็บวิดีโอเฮ็ดยังไงขนาด
ที่จริงร้านเรา
เฮ็ดไม่ได้ขนาด
แต่ว่าแดด
เฮ็ดยัง
โอ้โห
เออมาเรื่องท่านี่แหละ
ลืมจังไหนซ้อมมาซื้อประเทศอีหลีแห่งเฮ็ดแห่งเฮ็ดแท้
แสดงว่าเขาไป
ทายางมีความทา
อันนี้ซ้อมมาซื้อไหม นี่ เขา
มีการสะบัดผม
นี่แหละสวย
สวยมากสวยมาก ในกล้องอ่ะสวยมากเลย
เกือบเกือบนะคะ
ฮะ
จะดีแล้ว
เกือบจะดีแล้ว
อะไรครับ
พี่ค่ะ
ไปดัง งามงามไม่ดี เชียบ เอา
อันนี้ขนาดคัดแบบว่าบ่งามก็ดอเดี๋ยวไปเด้
คัดเอาขี้ไล่ที่สุดของร้านมานะครับ
อะไรของร้าน
นี่แล้วครับ
นี่คือพนักงาน
ขอบคุณค่ะ
อะไร
ขี้ไล่ที่สุดแล้วเป็นยังไงครับ
ถ้างามๆตรงไปเมืองอยู่ร้านเอง
ครับ อันนี้คือคัดเอา
นะครับตัวนี้มีมาหกคนนะครับ
บ่ต้องเบิ่งดอกผู้งามๆเบิ่งผู้
เอา หกนะ
ชิลายชิลาย
ผมก็ไหวเนุ
เจ็ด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  ซุ่มเดียวกันเนอะ
ป้า
สาวๆดูมีความสุขมากเลยครับ
นะครับลุงหนิงเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับ ลุงหนิงอยู่ปีสองเด้
ไอ้
ปีสองค่ะ
นี่ปีสองติ
ปีสอง
ตะวันหนาปีหนึ่ง
ปีสอง
อ่ะ
นะครับปีสอง คนนี้สวยนะครับสวยเข้ม
สวยมากเลย
สเปคฝรั่ง
ใช่ครับสเปคฝรั่งคนใด
นี่เด้ครับ
เดี๋ยวสีซุ้มไปเบิ่งใกล้ๆเป็นไงว่าสเปคฝรั่ง
สาธุค่ะ หมานมันหมานมันหมาน
มันมานค่ะ
บ๊อบบี้นี่สเปคนิโก้
อันนี้สเปคไอ้ดอกเนี่ย
นุ่งนิ้งเด้อจ้ะสเปคนิโกผู้เบานิโกเล่ามาตลอด
นุ้งนิ้ง
เตี้ย
เดี๋ยว
มาลัน
เพราะว่านี่โกมาติดตามมาลานตลอดค่ะแม่ค่ะ
เอาว่ะ
ให้เงินติบเทละพันขุนที่เฮาบริการจนหนาเลยนะดำได้เศร้าบาทนึง
ปาด
เออเป็นคนดำคือมาคนอ้วนวะอันนี้ก็มาคนอ้วน
<laughs>
ใช่ไหม
ทำไมบอกว่าคนอ้วน
ฮันอ้วนกอดอุ่น
แรงอยู่ค่ะ แรงอยู่นะ คนอวบ
คนอ้วนกอดอุ่นบ่
อ้วนโหลด
บ่อุ่นดอก
พวกเอเตอร์มองบาย
อยู่ที่ไหนนะครับ ศึกษาไปหยอกมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เขินเนี่ยหันเพื่อนนั่นเขินเขินไหม
เอาไปหยอกนะ
เฮ็ดจังไดก็เขิน
รับตาทายลืมเหมือนที่หลังยัง
<laughs> เอานี่ละเอาความน่ารักของสาวๆนี่ละเฮาบ่เฟก
นี่คือบรรยากาศการเฮ็ดงานนะครับเฮ้ยแนะนำตัวชื่ออะไรครับ
นุ่นค่ะ เรียนวิศวะคอม
น้อง
ถุงเปล่าใช่ไหม
ราชภัฏค่ะปีสี่
นุ่นวิศวะคอมปีสี่
ปีสี่
เป็นตาร้องเพลงม่วนบ่พี่เนยว่า
ใกล้ๆกันยำออกกับน้ำ
บอค่ะลอง
เป็น
หน่อย
มามั่ว
<laughs>
เป็นผิวเข้มนะครับสาวสวย นะครับ
อันนั้นอะไรวะ
เขาเรียกว่าผิวสีแทน
ครับ
ค่ะ
นะครับแทนสีขาว
สีขาว
แค่สี
เป็น
แค่นี้จะขาว
อันนี้สีขาว
สีผิวบ่งบอกถึงความรับผิดชอบครับ
แนะนำนี้ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนุ้งนิ้งค่ะ
หนิงหนิงนี่เรียนอะไรอยู่ครับ
เรียนสาธารณสุขชุมชนค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ราชภัฏสารคาม
นะครับตอนนี้อยู่ปี2 นะครับเป็นคนขอนแก่นอยู่อำเภอเมือง
ปีสอง ค่ะ
นะครับวันนี้อารมณ์ดีนะครับ ที่ได้แฟนตำรวจที่ลักษณะหน้าตาเป็น
สา ธุ
<laughs>
คืออยู่เด้
มัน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 
มากกว่า
มาค่ะ
เอ้า
เจ
คือมักตำรวจ
ไง
มาตำรวจค่ะ แต่ว่าตำรวจนอกใจ
โอ้ยไปหามัก
เออคืออยู่เด้
ตำรวจหาปืนขู่คน
มาที่ป๊อปปี้นี่น้องสาวลา
สวัสดีค่ะ
นี่คือน้องเลยครับนี่ โหจาก
ชื่อโอ๊ตนะคะ
น้องนุ่งบ่ครับ น้องนุ่งบ่ครับ
แม่น
คันน้องบ่นุ่งสิเป็นจั่งใด
ขน้องบ้านุงกันนะคะ
แนะนำตัวแนะนำการศึกษาครับ
ชื่อป๊อปปี้นะคะ เรียนมมส ปี2เรียนคณะการบัญชีค่ะ เรียนบัญชีบัณฑิต
เป็นบัณฑิตนะครับ
ฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
<laughs>
ขาวผิวขาวน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
ชื่อครับแนะนำตัว
ชื่อใจใจค่ะ
ใจใจ
มีตาหักแฮง
เรียนคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เอกโภชนศาสตร์ค่ะ
ปี
จบแล้วค่ะ
จบแล้วนะครับอีกคนหนึ่งครับ
อีกคน
อ้าว
อีกคนหนึ่งลี่อย่างเดียวนี่นะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจอยนะคะ ตอนนี้เรียนบัญชีอาชีวะปีหนึ่งนะคะ ค่ะ
นะครับปีหนึ่งมากี่ปีแล้ว
ปีหนึ่งปีหนึ่งหนึ่งปีเนี่ยปวสหนึ่ง
เอาเพื่อนมาด้วยเหรอครับ
ไหน
ข้างไง
โอเคมีเพื่อนมาด้วย
นางจอย
น้องไหม
โอเคนะครับแล้วฟันมันเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศ
เป็น
สบายๆนะครับ
อ๋อ
เอ้า
ยินดีอ่ะตรงไหนคะ
เอ้า ลูกบ่ได้แล้วบัดนี้
เดี๋ยวบีบให้
บีบบีบบีบ
ยายายา
กินไรกินไร
มันเป็นยังไงมันบ่รู้สึก
เป็นยัง
จีมันปกติ
เป็นยังน่ะ
เกี่ยวกินตี
เกี๊ยวกินตีน
เขาเรียกตะคริว
อะไรคือ
อะไรคือเกี่ยวกินตีนเจ็บชาค่ะ
ไม่ใช่พวกกับเกี๊ยว ใช่พวกกับเกี๊ยวกินตีนเนี่ย
บ้านเฮาเอิ้นมึนตีนไหมครับ
เอาเขาไม่ได้เรียก
ก็ภาษาไทยเรียกว่าเกี่ยวรับประทานเท้า
<laughs> เกี่ยว เออเป็นเพื่อนเกี่ยวอ๋อแบกอีกแล้วเด้อบ้านนี่
บ้านพี่เอิ้นใช้ผู้เมื่อนที่
เอาถามคนอุดรคนนี้เอาคนอุดรได้
เอาอยู่ชัยภูมิเหรอค่ะ
เอาพี่นาย
อำเภออะไรคะ
สิถามคนอุดรว่า
เอ้าพี่ดีบอก
หูจักจ้องบ่
ตำบลยังค่ะ
ตำบลชีร่อง
จ้องบ้านตัวเอิ้นหยัง
ไปเล่นห้องเล่นชายไหม
ของค่ะ
จ้องแหมจ้องแหม
อันไหน
ยามฝนตกเขาเออ
โอ้ยลม
อยู่ไสขอนแก่น
โฮมค่ะเอิญโฮม
เอิ้นจ้องบ่
บอก
ถ้าว่าจ้องนี่สิรู้บ่ว่าเป็นล่ม
โหจ้าค่ะ
รู้รู้รู้
นั่นขอนแก่นรู้นี่เห็นบ่ บางบ้านเพิ่นงงไหมเขาบอกว่าเอาจ้องไว้เนี่ยงงหัวแตกเอา บ้านเขามันเอิ้นจังซั่นเนาะ
เรือได้ค่ะเอิญยัง
ฮะ
เรือ
กะเรือ
เรือบ่เอิญเลีย
<laughs>
เอา
เลียจังไหนลองเลียได้เลียดิ
มะนาว
<laughs>
บักนาวเบิ่งบักนาว
บักนาวบักนาว
บักนาวบักนาว
ชัยภูมิ ชัยภูมิแท้ๆสิเนอแฮง
ชัยภูมิ
เนอเนอ
บักนาวอยู่ข้างชัยภูมิ
แต่ว่า
เขากับว่าเนื้อ
อุดรทางเฮานี่มันสิเป็นสำเนียงแนวนี่ล่ะ
เขาบอกเนอเด้
เอาเสียงได้แล้วครับ อ่ะ อ่ะอย่างเดียวได้ไหม
มันอยู่สาร
ส่วนพี่น้องก็มาดีครับส่วนพี่น้องให้เบิ่งฉากไหมนะ
ก็มาดีค่ะ
ก็มาดีครับไปเปลี่ยนฉากครับ
ไปค่ะ
เปลี่ยน
เออ อีหลีเด้
เปลี่ยน
เดี๋ยว
เอา
เนี่ย
เอาไปให้น้องหนูแม่หนูบอกพี่ใจมัน
ให้พี่เป็นข้างหลังให้น้อง
ไม่เด้อ
เพราะว่าพี่โพธางาม
นี่ลาคงสวัสดิ์มาแล้ว
สองสาม
อุดรธานีอีกบ้านนึง
สี่
หมายเลข34
สี่นี้จะเริ่ม
เก่งคนนะเดี๋ยวให้ได้คู่กับเป๋าก่อน
<laughs>
ให้ได้คู่กับ
สีไทยคู่กับภาษาเนี่ยให้พี่นายไทยให้
นั่นแหละคนตกมูนะพูนะ
เป็นไงครับมาไทยแบบมือแรกครับรู้สึกจังไหนครับ
โอ้ยรู้สึกเขินมากเลยจ้าเกิดมายังไม่เคยถ่ายแบบนี้อยู่เจอกล่องมันนี่แอกเอาแอกเอาอยู่
ตื่นเต้นป่ะครับ
ตื่นเต้นค่ะ
น้องนุ่งนิ่งเป็นไงครับ
ค่ะแรกๆก็ย่านกล่องจักหน่อยค่ะ แต่ว่าพอหนังกะชินแล้วค่ะกะโอเคค่ะ
น้องใจจ้าได้ครับ
ตื่นเต้นค่ะเขินตากล้อง
<laughs> เป็นยังแค่เขินครับ
เอามารู้
<laughs> คือได้กระเป๋างามแถวได้มาใส่ครับ
แต่งมาจะน้ำตากล่องจ้า
<laughs> เพื่อนบังคับไม่ใส่เปล่านี่
พอค่ะขอเพิ่น
<laughs> พี่ใจเป็นไงครับ
ตื่นเต้นค่ะว่าคอยได้ถ่ายรูปแบบนี้ก็ดีใจเลย
เอาตื่นเต้นหยังคือยินอยู่ซื้อบ่ฟ้อน
เอาฟอน
ฟ้อนฟ้อนได้ฟ้อน <laughs> เอาเป็นไงครับน้องนุ่นเป็นไงครับ
ค่ะตื่นเต้นค่ะบ่ได้มาถ่ายแบบนี้เลยค่ะ
เอาคือความรู้สึกตื่นเต้นน้ำกันเบิด
งานแรก
บ่
งานแรกเลยค่ะ
คือพากันอยู่ซื้อคือบ่เต้น
เอาเต้น
<laughs> เป็นไงครับอยากสิฝากถึง FC ทีมงานบ้านนาว่าจังไดครับ อยากให้มาเบิ่งคลิปวิดีโอที่เฮาเก็บเบื้องหลังกันมาแรกๆบ่ครับ
อยากค่ะก็อยากให้แฟนคลับทีมงานบ้านนานะคะมาเบิ่งพวกเขาทั้ง หาคนเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้พวกเขาในเด้อจ้า
ฝากติดตามด้วยเด้อจ้า
ครับ อยากเว้าหยังกับพี่น้องเขาบ่ครับ สมมุติว่าผู้บ่าวกำลังผู้บ่าวหล่อๆกำลังเบิ่งอยู่ทางบ้านเนาะผู้บ่าวกำหล่อๆกำลังเบิ่งเขาอยากฝากหยังถึงผู้บ่าวบ่เอาแต่ละคนครับเอาป๊อปปี้กันอยากฝากถึง
สำหรับป๊อปปี้ก็ฝากติดตามช่องอันนี้ละจ้า
มีช่องทางการติดตามของเจ้าของบ่
สำหรับช่องทางการติดตามน้องป๊อปปี้ก็ติดตามได้ที่ Facebook นันนาลินจันทแพนเป็นภาษาอังกฤษเด้อจ้า
ครับ
ส่วน IG ก็ nannalin_25525 จ้า
ครับน้องนุ่งนิงเนี่ยสมมติผู้บ่าวหล่อๆเอ้าน้องนุ่งนิงคือผู้งามแท้คือในใจได้สมมติผู้บ่าวกำลังเบิ่งอยู่
ค่ะ
คือผู้งามแท้อยากบอกหยังผู้กำลังเบิ่งบ่ครับ
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะ Facebook นะคะ นิ้งนิ้งสุชาดาค่ะ ภาษาไทยค่ะ แล้วก็IG นะคะ PCHRP .nn นะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้องหนิงเนี่ยด้วยจ้า ฝากกดติดตามแล้วก็ follow หลายๆด้วยค่ะ
ครับ อ่ะน้องจอยเป็นไงครับ
ค่ะ มีช่องทางเดียวนะคะ ต้องเรา
แสดงว่าบ่หลายใจนี่เนาะ อ่ะ
มีช่องทางเดียวค่ะเป็น Facebook พนิพาเราจะเลื่อนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
คือเบอร์ของ
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะฝากติดตามด้วยเด้อจ้าFacebook ยาใจสุภาพวดีเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ มีช่องทางเดียวค่ะ
ครับ
มีช่องทางเดียวเลยค่ะชนาศรีมงคลนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ครับม่วนบ่ครับมื้อนี้
ม่วนค่ะ
เฮาม่วนบ่ครับ
เลยค่ะ
ต่อไปเฮาสิได้ไปเล่นหนังร่วมกันเด้นะครับเนาะ
ค่ะ
ไปเล่นหนังเนาะไปเป็นนางเอก
ค่ะยินดีแห้งค่ะ
ครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับสาวๆกลุ่มนี้ครับเป็นสาวๆจากสังกัดของพี่ไนท์ชวการนะครับในนามของ Mountain Beat นะครับพี่น้องก็สิเห็นนะครับทางช่องหมอลำดังน้ำแน่ทีมงานบ้านนาแน่นะครับเดี๋ยวเฮาสิไปสร้างสรรค์ผลงานร่วมกันนะครับอยากพี่น้องเบิ่งเอาเด้ออยากให้ไผเป็นนางเอกโหวตเข้ามาเด้ออ่ะแต่ละคน อ่ะอันนี้สมมติรับบทเป็นนางเอกได้บ่นี่เป็นนางเอกได้บ่
บ่ค่ะ มักเป็นนางร้ายค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งทีละคนครับเดี๋ยวจะกลับแล้ว
อ่ะเอานะครับ
ภาพนิ่งนะ
โอเคครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งทีละคน